มองกล้องมองกล้องลูกเข้าใกล้หน่อยมองกล้อง
ใส่ไว้
ใครไม่เคย
เบอร์แปดแม่เหมือนไอ้ไอ้บูมเลยเนาะ
ตาเดียวกันเลย
ตามมานี่เลยเร็ว
นี่ฮะทำก็ดี
ทีโอเคนะลูก เกสโอเคนะ
ไม่เป็นไรนะได้ดีทุกคน ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะ เราใหญ่กว่าเยอะไอ้หนู
ดูบ้าน ดู ขึ้นมา
นี่ไงแก้วอ่ะ
คอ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 
เฉียบยิงแม่ง ล่อหนึ่งก่อนเลย
ไม่เข้ามาอีกแล้ว
เราไปซื้อตัวอย่างนั้นสักตัวเพื่อไม่ต้องทำเชี่ยอะไรมันถึงก็ยิงเข้าเลย ง่ายดีว่ะ
ซื้อตัวอังกฤษ
เออไปซื้อตัวอย่างเมื่อเมื่อคู่เมื่อกี้
สอง
เอามาสักตัว
สาม
มาถึงปุ๊บยิงเข้าเลยอะเอาอย่างนั้นสักตัวมีไหม
มาขึ้นไปนั่งบนขึ้นไปนั่งบนขึ้นนั่งบนขึ้นนั่งบน
เอาแบบไอ้คู่เมื่อกี้ที่เปิดแล้วยิงเข้าเลยไปซื้อมาสักตัว
เสียมันเสียเชียงใหม่อย่างนี้นาทีแรก
เชียงใหม่ดีอย่างเงี้ย
มันโดนยิงเชียงใหม่ยิงเราอะ เราที่สุดได้ด้วย
ยิง
เรายิงฟิวยิงฟิว
ยิงเลย
ห้าสี่ห้าห้า
ไอ้ตั้มได้
ห้าห้าจุดจุดบ่ายสามห้าที
โอ้ยเข้าวะ
ไอ้แต่ลึก นี่
โดปุ้ม
พร้อม
เก็ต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 นี่นี่ เก็ตเก็ตเก็ต
พร้อม
ปัง
ปังหัวเลย
ไปเก็ตเต็มเก็ตบุกได้เฮ้ย
เก็ตเก็ต
เก็ตอยู่หน้าดิฟิวอยู่ข้างฟิวอยู่ข้างเขาลูก
ประตู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรฟิวอยู่ขวาดิ
โดนหลอก
ตั้งเตะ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  ฟิวขึ้นนะฟิว
เดี๋ยว
เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล
เก็บบอล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟิวฟิวเติมฟิวจังหวะนี้เติมลูกลูกต้องเติมลูก
ฟิวเรียก
ฟิวเติมลูก ฟิวเติมขวาหน่อยลูกขวาหน่อยลูกขวาหน่อย ฉีกไปลูกฉีกไปดิ
ให้ ให้
โอ้โห
เยี่ยม
รับรับรับบุ้งถอยนะบุ้งถอยบุ้งตรงนี้
พอดี
ไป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 ฟิวฟิวตามลูกตามไป
เฮ้ย
ฟิวตามไปลูกฟิวตามไปลูก
เยี่ยมไปเดิน
อยู่ที่ลูกแปดแล้วไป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 เต้นเลยฟิว
ไป
ไปไปไป
มันส่งมันยิงไล่
ฟิวอย่าไปสนใจบอลเลย สนใจเสียงเขา
ได้ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
นี่แอคทีฟตัวเอง
ฟิวยืนฟรีฟิวฟิวดูเบอร์ห้านี่เบอร์ห้านี่เบอร์ห้านี่อย่าอย่ายืนฟรีลูก
เดียว เก็บบอล
เก็บบอลได้เก็บ
ไปเอง
ไม่เป็นไร
เอามา
ไป
เนี่ยไปอยู่หลังได้ไป
เยี่ยมมากคนเดียวให้ให้
ไปลงแล้ว
คนเดียว คนเดียว
สวยดิ
คนเดียว
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไปไปเก็บ
ไปเก็บ เยี่ยม
โอ้โหสวย
หลังหลัง
หลังช่วยหลังช่วยหลังนี่
ผิวช้าผิวหายใจลึก
คิว คนเดียวคิว
ไปเดียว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  เฮ้ยนี่หน่อยเดียวถูกแล้ว
ไปไป
ไปถูกมา
บาบู
ตีนบูมตีนเลย ตีนบูมเลย
เยี่ยมไปไปออก
ไปออก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 
ช้าช้า
ได้พี่ได้ลูกเล่นได้ครับ
เล่นลูกเยี่ยมมาก
จะถอยนะไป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 
ให้เคลียร์
เย็ดไป
เก็ตไปแล้วแล้ว
เยี่ยม พี่คนเดียว ตั้มบอยตั้ม
ปล่อยปล่อยตั้มปล่อยตั้มไป เฮ้ยไม่ฉีกมาแล้วไอ้ไอ้บูมเดี๋ยวบูม ไปบูมบูมไปดันไปดันไปเลย
ไป
ผิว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 ไป
เล่นอยู่หลังเขาดิอยู่หลังเขาอย่างเดียวเออเยี่ยมคนเดียว
ไป
ผิว
ไป
ผิวอะ
เออ
ไปเลยลูก
คนเดียว
ใส่บูม
กรรมการ ให้
ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่พี่ลูก
เดี๋ยวรอเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตามถอยหลังนะตามถอยหลังนะ
รอเพื่อน
เฮ้ยพี่
พี่
ช่วย
เดินมา
ไปแล้ว
ดีมากลูก
ถ้าไม่รอเพื่อนเลยเพื่อนมาสางเท้าอยู่
พอพี่พอพี่พอ
พี่ต้องช่วยหลังด้วย คนเดียวคนเดียว
เลยไปเก็ตไปหน้าเก็ต
ไม่เสียกันดิ
ไปพี่ไปเก็ตเก็ตเก็ต
เยี่ยม
ไม่เป็นไรเก็ตเก็ตลูก เพียวเพียวเพียวลูกเพียวเพียวนี่นี่ เพียวตรงนี้ลูก
เพียวทางมาเส้นเลยเพียวทางเส้นเลยเออเยี่ยมมาก
หัวนะตั้มดูตั้มหัวตั้มตั้ม
เสร็จแล้วฟิว
เยี่ยมคนเดียว
คนเดียว
ให้เยี่ยมมากคนเดียวลูกซ้ายขวาให้เลยเออ
มีแล้วเก็ตเก็ตเก็ตจังหวะเก็ตเก็ต
ดีดีดี
เกมเรียกชื่อเกมเรียกชื่อ ขยับหน่อยขยับหน่อย
ตั้มดูตั้มตั้ม
เด้งมาบู
ตั้มไปตั้มตั้มตั้ม
ขึ้น ขึ้น
สวยเอาแล้ว
ช่วยกันช่วยกันตั้ม
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเน่เน่เน่ลงมา
เดียว
เก็บบอลเก็บบอลฟิวเก็บบอลฟิว
ไล่มาไล่มาไล่มาประตู เยี่ยมนู่นแหละตามมา
ตามตามเลยตามมาเฮ้ยรับบอลดิ
เวลาบอลบูม
ตามยาวตามยาวตามตามยาวตามตาม
คนเดียว
เดียวเดียว
ให้ให้ ให้
ไป
ใส่เลย
อีกโอ้โห
เดิน เยี่ยมมากพี่พี่
พี่
ทุ่มได้ได้ไปฟิวไปขวาไปตีดิฟิวบุกฟิวขวาลูกเดินลูก
อ่ะพี่
เอา เราได้เราได้
ไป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 
ได้ไหม
ไหวไหม นอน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 ดินอนดิ จานเฮ้ย
น้อง
เดี๋ยวเฮ้ย
เดินเดินก่อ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 น เก็บหัวประตู จับได้
เฮ้ย
ว่าแล้วโดน
จานเป็นตัวจาน
จานที่มาเข้าไปเลยบ้าเข้ามาเข้ามาไปเล่นปีกขวาไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮ้ย
ใจเย็นๆดูเพื่อนด้วย
พี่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 
ครับเจ็บ
แบ็คซ้ายพี่
พี่มาแบ็คซ้าย
โดนเตะไง
พี่แบ็คพี่แบ็ค
แบ็คซ้าย
เพื่อนเจ็บดูด้วย
พี่
พี่แบ็คซ้าย
แบ็คซ้ายตามไป
เฮ้ย
เออนี่นี่
พี่ซ้ายเลยพี่
ไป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 
คนเดียว
สลาทิพย์สลาทิพย์
เอาทำเท้าไปทำเท้า
เดิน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 
สลาทิพย์ขึ้นมาเฮ้ย
เก็บคนเดียวปุ๊บ
รอแล้วลูก
ลากไป ช่วยหน่อย
บอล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 สาธิตด้วยสาธิต
บอล
ทุ่ม
ทุ่มดิฟิวอะเฮ้ย
ขึ้นหน้าดิ
เฮ้ยทุ่มอะไร
โอ้ สลาเทสทุ่มยังไงสอนแล้วอะ
เฮ้ยเวลาสอนแล้ว
ไปมา
ลงมาลงมา
เอาไปเลย
ใจเย็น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 
เดินมาพี่พี่เดินพี่เดินพี่เดินขึ้นหัว เยี่ยมมากคนเดียวไปคนเดียวให้ดิให้ดิฟิว
เฮ้ยฟิวอะ
โอ้โหยาวนิดเดียวเองอะ
เซ็นเซ็นมาดีเนี่ย
แม่ง
บีบเลยฟิวบีบบีบบีบฟิวบีบเลยฟิว
เสร็จแต่ฟิวแล้ว
บางให้ หลังฮะ เบิ้ลคนเดียว
สวย
ไปลูก
ไป
ตัดไป
โอ้ยรอเลย มีไปเหนื่อยได้วันนี้ดูแล้ว
ลาแล้ว ตบ
คนเดียวคนเดียวเก็บเยี่ยม
ไปบีบ
ชนะทิพย์ เดินไปชนะทิพย์
เฮ้ยไม่ได้ไม่
คนเดียวลูกไปคนเดียว
ไปคนเดียวเลย
ไป โอ้ย
เฉียร์ให้มันไอ้พวกไอ้พีนะ
ตั้มตั้ม
ตั้มกัน ตามดูนะ
บูมบูมบูม
พีไหมพีไหมพีใส่ไหม
เมื่อกี้อยู่ใน
ฟิวฟิวให้พีเลยฟิว
เร็ว
ให้พีไหม พีพี
พี่
ตั้ม
พี่ยิงพี่
ซ้ายอ่ะ
พีพีนี่นี่
พี่ยิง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 
ฟิวบ่อยฟิวบ่อย
ฟิวปล่อยพี่
ปล่อย เตรียมซ้ำด้วย
ไป
สาม
ให้ ยิง ให้ หลังหลังที่
ไม่พ้นระบูครับ
หลังหลังหลังชนะทิพย์ลงมาด้วย ให้
เฮ้ยฟิวช้าฟิว
ตาม
ไป
ไปไปที่ใจที่ไป ดีใจดีเจ๊ดี
ไอ้แจ้แจ้แจ้เอ้ย
ไปทุ่มมาเฮ้ยขึ้นมาดิ
บูมขอบอล
บูมผีไม่ได้ขึ้นผีไม่ได้
บูม
ขึ้นหน้าบอลตีชิงมาบอลตีชิงมา
ที่ไม่ได้ประโยชน์เลยที่เล่นไม่ได้เลย
เก็บบอลประตู
ไม่มีใคร
ไปปล่อยไปปล่อย
โอ้ โหถ้าประกอบเข้า เตะที่การเราได้เฮ้ยเตะได้เนี่ยไอ้ฟิว ฟิวลงไปฟิวลงไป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  ลงไปที่ชนาทิพย์ลงไปที่ชนาทิพย์
วิ่งดิวิ่งวิ่งลงไปสิ
คนเดียว
อาม อาม
เฮ้ย
อามแล้วเสียเตะมูลไม่เดินเฉยเลยไม่ได้วะเล่นไม่ได้เลยโก้ชนาทิพย์
ใครอะ
ชนาทิพย์อะเราซ้อมซ้อมดีนะมันไม่รู้ตำแหน่งเหมือนกัน
ทิพย์เล่นกันบ่อยสิไอ้ที่ตัวเองดิ
เลยบอลไม่เป็นเลยลูกเอาใหม่เลยลูกลูกเล่นได้อะ
เร็ว
เฮ้ยอามมันเล่นได้อะ
อามบางตัวนี้ดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาคนเดียว
บูมเล่นดีนะบูมอย่าไปสนใจเขาแล้วตั้งใจเล่นบอล
เล่นบอลอย่างเดียวเล่นบอลอย่างเดียว
ชาทิพย์เดินกันแล้วชาทิพย์เบอร์ที่ห้าสิบห้าชาทิพย์เบอร์ห้าชาทิพย์
ให้ เดิน คนเดียวไวกว่า เออ
เออเดี๋ยวลูก
ไม่เป็นไรบังไว้ก่อนแต่ขึ้นไปแต่ขึ้นไปแต่ขึ้นไปตั้งให้เดียว
เดี๋ยวตามตามไปบูมบูมบูมตามสามเก้าบูมสามเก้าตามหน่อยบูมตาม
ตามหน่อยบูมตามหน่อย
นั่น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 
เข้าบอลดิ
นั่นดิ
ปล่อยได้ง่ายเลยอะ
เก็บบอลสวยให้เลย
ไปได้เป็นลูกซ้อมอะ
นั่นเลยสวยไปเอง
โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ลูกเดี๋ยวลูกชาทิพย์ดีละตั้งใจดูลูกบอลที่เบอร์แปดเร็วเบอร์แปด
เดินเดิน
เร็วเอาหน่อย
นี่มา
ให้เลย
เดี๋ยวเฮ้ยไป
เล่นดิ
ยืนทำไม
เยี่ยมมากพี่คนเดียว หลังอะหลังอะหลังพี่
เออฟิวได้ดีลูก
แก้ตามนี้ มาอยู่ตรงนี้นี่เล่นตรงนี้ นี่อยู่ในเส้นดิ
เราได้เฮ้ย
เอาเลย
ดูบอลดูบอลดูบอล
ฟิวตีในฟิวตีในฟิวเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคแล้ว
เอาไม่ไม่ไม่
ครึ่งแรก ลุงสอนกูคงทำหมด เฮ้ยสนับแตก
เล่นได้ไหมเล่นได้ยัง
ได้ครับ แล้วเป็นไรที่ลูก
เมื่อกี้มันใช้ตรงนี้เตะ
อ๋อโอเค